เอาอีกแล้วครับคู่นี้ครับกัดกันไม่ปล่อยจริงๆครับทีวันจากเกาหลีใต้เจอกับวาลดัสไทยแลนด์ครับเกาหลีใต้ยิงไทยน็อกไปหนึ่งคนครับแล้วเกาหลีใต้ขึ้นรถครับวิ่งไปช้าครับหนึ่งต่อสามจะเป็นยังไงครับใครจะอยู่ใครจะไปครับหนึ่งต่อสามโอ้โหหนึ่งนี่มันโหดจริงๆครับอีกคู่หนึ่งครับ RRQ Athena โดนทับที่ที่ไปหน้าครับ RRQ Athena ยิงอินเดียตายไปหนึ่งคนครับแล้วอินเดียครับไม่สนใจครับบุกแหลกเลยครับตอนนี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับเอาละผมมีข่าวดีมาบอกครับเพื่อนๆท่านใดครับที่ต้องการจะเติมเงินเกม PUBG Mobile ในราคาที่ถูกกว่าการเติมเองครับเพื่อนๆสามารถคลิกที่ลิงก์ Facebook ด้านล่างหรือจะแอดไลน์ไปก็ได้นะครับผมทิ้งลิงก์ Facebook กับ ไลน์ ไอ ดี ไว้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับเติมเกมถูกเติมที่นี่ครับและนี่ก็คือคะแนนทั้งหมดแปดเกมที่ผ่านมานะครับตอนนี้บิ๊กเกตตอนจากอินโดนีเซียนะครับนำเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับประเทศไทยครับ RRQ Athena ครับตอนนี้อยู่อันดับที่ห้านะครับ วอลดัสเดอะเมอร์เดอร์ครับประเทศไทยครับอยู่อันดับที่สิบครับและอีกทีมหนึ่งครับคือ King of Gamer Club ครับอยู่อันดับที่สิบสามครับโอเคไปชมเกมที่เก้ากันเลยนะครับ
ทางฝั่งของตัว RRQ ครับที่ไปน่านครับ
อืม นะ
เอาไหม
เออ แต่รอบนี้เมกาสตาร์ไม่ได้ลงนะ เพราะว่าเขาอยู่กรุ๊ป A นะครับ รอบนี้เขาเรามี B C D E นะ
ครับ
วอดัสเองก็ชิวๆครับ แต่ว่าบูทแคมป์มันระอุ <laughs>
เอ็น ซี กับ ที วัน คุณผู้ชมครับ
อืม แล้วเพลย์โซนลงไปด้านล่างครับ ไม่เท่าไหร่เนาะ Box Gaming อาจจะยากละนี่ไง
นี่ไงครับผมบอกเลยครับเซียวี่โดนเป็นศพแรกครับอาราเบียสิบเอ็ดฉายแสงฮะ
<laughs> เป็นมะเร็งอะไร
เออ
<laughs> แต่แต่แตกก่อนเลยครับ นี่เจ้าบ้านไง เออ
ก็มาสิจ้านะจ๊ะ
อืม
เบียร์ครับเห็นแล้วออกทางซ้ายครับชายเดอร์ แล้วมุมใกล้ออฟฟิศบอร์ดครับกับ D2E
เอาสิเออ
ออฟฟิศบอร์ดกับ ดี ทูอี
อ่ะชักก่อนชักก่อนเออใส่กล้าด้วยเว้ย
ใส่กล้าครับบอกเลยว่าเมื่อวานนี้บอกเลยว่า ปั่นประสาทมาหนึ่งชุดแล้ว D2E เอ เค
อืมอืม
ต้องรอ timing ปืนดีๆตรงนี้ D2E จบมาปาดจะไม่จบแล้วดีครับ
เอา
โอ้โห เอ เค มาสะบัดมาเข้าหัว D2E กับ G9 โดนทั้งคู่ชายเดอร์เก็บทางฝั่ง G9 กับ บี สิบเอ็ด ไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ย
คุณผู้ชมครับตรงนี้เรียบร้อยครับผม
โอ้
ตัดมาทีนึงครับผมมอตตี้สปอร์ตครับผม
เอ่อ
อาเฮือ
<laughs> ลูก
แตก
ลูกซองนี่หว่า
โอ้โห
ลูกซองทั้งสควอตเลยครับไอ้บ้านะ
เกมนี้วอร์มครับไม่เอาไม่นับ
เออไม่นับแล้วกันไม่นับก็ได้ประมาณสิบสี่ทีมได้นะครับตอนนี้แต่เพลย์โซนเพิ่งจะประมาณเฟสที่สองถึงเฟสที่สามเองครับ
หยอกหยอกหยอก
เฟสสามครับลงไปแคมป์ชาลีครับ
ครับ
ชามี่ครับไปหน้านี้น่าจะเล่นได้อีกสักเฟสหนึ่งเต็มๆฮะ ไปอ้อมตี ไอ เอ็น ดี หรือเปล่านะเพราะว่ามันมันมันไม่ชัวร์ครับมันอาจจะมีคนอีก
โอ้แล้วอาร์มโจนครับไปน็อกโชคนัทได้อาร์มโจนครับมูได้เก็บของแล้วโชคนัทออกเกมทันทีครับโดยอาร์มโจน
ครับผม
ออฟเดลครับไปน็อกอาร์มโจนเหมือนกันดูออฟออฟเดลเทรดอาร์มโจนกลับเหมือนกันมุมนี้แล้วดูเข้าไปในเกนโดนเนโยเข้าเหมือนกัน
อืม
อีกอีกฝั่งหนึ่งมีไฟยังไม่ดูยังยังไม่ดูอีก
อ่ะมา
แล้วโอ้โห เอ็น ซี จบท็อปโจนมาตินปิดเกมอีกหนึ่งครับพังเหมือนกันครับโนแชนทีม
มาตินเองแกก็ไปน็อกเนโยครับตอนนี้ ที เอส เอ็ม กำลังจะโดนล้อมครับแต่ว่าด้านหลังทีวันยังดีปาระเบิดมาใส่สเลเยอร์ฮะนะแล้ว ซี ซี พี ก็โดนน็อกมาสเปรย์ไปทีโอ้โหแล้วตีแตกเลยครับทีวัน
โอ้โหเจอไอรีสเลเยอร์ชมครับนี่ครับเดอะคอรีสเลเยอร์ตอนนี้
โอ้ตายครับแล้วมอฟทีมก็ตามกันไปติดๆเลยฮะมาติน
โอ้แล้วคัดก่อนครับไปน็อกมาตินได้แล้วทางฝั่งตัวสเกลครับไปน็อกก็ดัดเหมือนกันตรงนี้ครับวอล มีปัญหาคุณผู้ชมฮะเจอออเรนจ์ร็อกดักเหมือนกัน
ครับผม นะมาดูกันหน่อยครับตอนนี้ทางด้านวอลดัสเองก็เรียบร้อย
แล้ว จบอันดับที่เก้าชมครับโอ้โหไปเจอออเรนจ์ร็อกครับดักตอนเข้าวงชมฮะ
ครับผม
เบรกครับไปน็อกซุปเจ็ดเจ็ดจาก เค โอ จี ได้
ใช่โอ้มากันแบบว่าเงียบๆเลยครับ
โอ้
เค โอ จี รอบนี้
แล้วซุปโดนซ้ำด้วยเบรกออกทีมอีกหนึ่งครับวิรุครับไปน็อกฝั่งร็อกได้แล้วคือมุมนี้ก็วิรุต้องปั๊มยาก่อนแล้วเบรกครับน็อกบาก้ามาแต่ภาพมาจัมเปอร์แล้วน็อกสแน็คมุมนี้แล้วคัชกอตเอาตอน
โอ้โห ไปครับ
ไม่น่าทันเรียบร้อยครับโอ้โหดึงเวลานานเกินแล้ว เค โอ จี จบห้าตัดมาครับไม่ดูทีมไทยสักทีมครับวันนี้
เออปวดหัวเลยครับ
จับภาพเป็นยังไงตรงนี้โอ้โหเลยไปหน่อยคุณผู้ชมครับ
อ่ะมาครับค้ำไว้ก่อนฮะ นี่เรียบร้อยมากันแบบชิวๆฮะ
รอครับ
โอ้โหสำหรับทางด้านยูดูแก๊งครับยูดูแก๊งเนี่ยเก็บไปได้สามสิบเอ็ดแต้มมาเลยทีเดียวครับถือว่าเยอะมากๆเลยฮะนะ
อ่า
Box Gaming ไล่มายูดูอัพ Orange Rock ที เอส เอ็ม Celt ทีม ไอ เอ็น ดี แล้วก็ Walnut The Murder ครับ
ครับ
คะแนน placement ได้ไปอีกยี่สิบคะแนนนะสามสิบเอ็ดนะฮะ Box Gaming ก็ไล่มาติดๆเหมือนกันแต่ห่างกันสิบคะแนนเลยทีเดียวครับ
อันดับเก้าเป็นฝั่งตัว King of Gamer Club ครับสิบเป็น Synergy ครับสิบเอ็ดที
อืม
วัน ครับสิบสองเป็น No Chance Team ครับสิบสามเป็น Mob Team ครับสิบสี่ RQ ครับและสิบห้าเป็น Nova กอนไลครับ
ก็น่าเสียดายเหมือนกันครับสำหรับ RRQ ครับแต่นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกย้ำหลายรอบเลยว่าคะแนนตอนนี้มันยังไม่ได้มีผลอะไรต่อการคัดออกทั้งนั้นนะครับก็
ครับผม
เรียกว่าพูดให้แฟนๆสบายใจกันนิดนึงแล้วกัน
อืม
นะครับ จะไปคัดจริงๆเนี่ยวันอังคารกับวันพุธเลยนะครับเพื่อที่จะคัดไปเล่นศุกร์เสาร์ที่ต่อที่บอกเรามีสามระดับซึ่ง
ครับ
เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังกันอยู่แล้วนะครับ
มาดูคะแนน เก้า เกมที่ผ่านมาครับ ประเทศไทยครับอยู่อันดับไหนบ้างครับ RRQ Athena ครับอยู่อันดับที่ แปด นะครับ w a l d a r ครับอันดับที่ สิบเอ็ด ครับ King of Gamer นะครับอันดับที่ สิบสอง ครับ โอเค ไปชมเกมที่ สิบ เลยนะครับ คือเกมสุดท้ายครับ
อืม
อ่ะมาดูกันต่อครับทางด้านตัวทีมซิเกตน่าจะไปกัดค่าครับโพชิงกิ มีทางฝั่งของเอ่อ Orange Rock กับ RRQ ครับ แต่ว่า Play <laughs> โอเคยอมนะ Play Zone ขึ้นไปด้านซ้ายบนครับแล้วไอ้ทีมที่มันไปลง โอ้โห Military Base กับโนโวเนี่ยเมกากับ ไอ เอ็น ดี ครับคุณเอ้ยเกมครับผมบอกเลยว่าเกมนะ
อย่างที่บอกเขาด้วยความที่เครื่องบินบินลายต่ำนะ
ใช
เราต้องล่งตัดรถก่อนแล้วดูครับทางฝั่งทีวันเนี่ยมารอเรียบร้อยแล้วดูครับมีสายแกย่องมาเลยฮะนี่ฮะ
โอ้เรียกว่าตอนนี้ minimap คือขนาบกันเลยครับ
เอียงคอรอตบตรงนี้เลยผมบอกแค่นั้นแหละ
ครับ เออจริงๆแล้ว เราอยากจะบอกว่า minimap เนี่ยใครอยากดูเนี่ยมีมีในช่องของนี่นะช่อง YouTube เลยนะ
อืม
นะครับลองไปหาดูก็ได้เป็นช่องอังกฤษแหละแต่ว่าจะมี minimap มาเอา
โอ้โหแล้วจังหวะวิ่งข้ามบ้านครับเพื่อนไม่บอกเลยยังไงว่ามีคนดักอยู่ตรงนี้แล้วอาแล้วครับ เจ ซี แซด
ครับ โดนจนได้
สองคนของวอลนัทเจ ซี แซดชุดนี้เอาละครับโอ้โห
อืม
รอจังหวะมาจีแซดครับใจวิ่งข้ามมาชุบกดดาจีแซดโดดหนึ่งโดดสองถึงบ้านแล้วทันครับผู้ชมอ้าวล่ะครับ ตั้งโซนตรงนี้ผมบอกเลยฮะนี่ครับ
เอาแล้วมีคนไปชาร์จครับมา
อู้แล้วซี ซี พี ครับขับรถมาที่บ้านผู้ชมครับ ต้องดูครับว่าทางฝั่งวอลรัสได้ยินหรือเปล่าตรงนี้ ซี ซี พี มาแล้ว ซี ซี พี ถอยรถผู้ชมครับ ซี ซี พี บอกว่าพี่ครับผมขอโทษพี่ครับผมขอโทษแล้วขึ้นสโคปมากูรถบอกพอดีคนไม่ออกคนวิ่งตรงนี้
<laughs> อืม
ซี ซี พี บอกพี่ครับผมจอดผิดหลังผมขอโทษผมลืมของ อู้แล้วก็ดาดปั๊มยามาติดผู้ชมครับสามต่อหนึ่ง Family Game ครับผู้ชมครับ
เอ๊เล่นที่มือก็เล่นที่มือนะทำไมมันปวดที่หัวเอ่ย
ครับผม
<laughs> โอ้โหระเบิดเต็มหน้าครับนี่ก็ปาไม่พักเลยฮะอันนี้ก็มีสวนด้วยเหมือนกันนะจากทีวันครับระเบิดเด้งเคิร์ฟกลับเฉยอะ
อืม
อ้าวโดนสเปรย์มาจากด้านขวามือครับไอ้นี่ก็ดักเหมือนกันนะมาตินยิงค้ำมาก่อนนะ
พยายามกดอยู่แล้วนี่ครับจีแซดทำบล็อกซี
โอ้เรียบร้อย
ซี พี ได้อ่าแล้วผู้ชมครับ โอ้โห ซุปกิมจิตรงนี้ยังไงดีครับจังหวะมาทิมครับเห็นติ๋มติ๋มที่ผมเฉยฮะ
<laughs> เออ
วอลดัดไม่ได้กล่าวครับผมผมพูดเอง
เฮ้ย
นะฮะโทษที่อินไปหน่อย มาตินให้ดูแผนที่ครับผม
ครับ
หลังบ้านตัดอย่างนี้
ไม่ไม่เพราะมันมันมันจะมาเฟสถัดไปแล้วนะเออ
โอเคโอเคโทษโทษอินไปหน่อยยังอยู่ในวงกันต่อนี้ผู้ชมครับแต่ปัญหาคือ
<laughs> ครับ
บี ที อาร์ มาแล้วจ้า
ครับผม
อ้าวละฮะ
ปกติตอนเองตอนนี้ก็ขยับเข้ามา เล่นตรงไอ้ช่องว่างตรง play zone อีกแล้วครับ มันเป็น play ที่ดีครับแต่ว่าถ้าเกิด play zone มันไม่ได้ใกล้เคียงกับที่ที่เขาอยู่เนี่ยคือลำบากเหมือนกันครับอ้าวอาร์มโจรก็ผมสอยยนจุนร่วงไปครับ
โอ้โห ผมบอกนี้วิกฤตของทีมเขายังจนอยู่อีกฝั่งหนึ่งคนเดียวตอนนี้ครับหันควักเลยตอนนี้แล้วดูครับวาตินบอกหลายทีแล้วครับหลายทีแล้วหลายทีแล้วประเด็นไอ้อุ่นเนี่ยหลายทีแล้ว
อืม เอา
อ๋อไม่เกี่ยวครับผมโทษทีอินไปหน่อย
<laughs> อะไรครับเนี่ย
วิสัย
ใช่ครับมีคนว่าแผนล้อมเมืองฆ่าใช่คุณเข้าใจถูกเลยครับเขาจะไม่ให้ออกเมืองเลยครับ
ต้องรีบแล้วดูครับมาตินครับมาด้านในเมเซเดน
อืม
เมเซเดนตัวกับป่าอะไรลืมทุกคน ต้องดูว่าเมเซเดนรอบนี้ถือลูกซองหรือเปล่าแล้วดีครับมาตินมาผู้ชมครับด้านหน้ามีกระปะ
กลับปะล่ะ
ไม่ครับไม่ครับนี่ครับโยนระเบิดดักครับอาผู้ชมครับสโมกหนา อู้แล้วดูครับพร้อมรูดผู้ชมครับ อูซี่โอ้โหเอาไปหนึ่งลูกก่อน
อืม
มาติน โอ้โหแล้วบอกเลยว่ามวยถูกคู่ผู้ชมครับตอนนี้
ครับ
เซเดนนอนอยู่แล้วก็ดาดโดนมิสไซจัวมาก่อนโอ้โหเช็คไม่ขาดผู้ชมครับงูฉกโอ้ย
อืมหืมหนาว เอ๊ะ เจ็บจัง
ใช่ครับ
เออ
งูฉกเสียงงูฉกเมื่อกี้ลองโอ้ย
เอองงวะเออไม่เล่นก็ได้วะ
คุณคุณฝืนแล้วนี่ครับนี่ไงครับอ๋อผิดบ้านผมตกใจ
<laughs> คนละบ้านคนละบ้าน
ก็เลยครับไปล็อกซาร่าได้โอ้ถึงว่าบ้านนี้ครับผมเห็นมันบึ้มพอดี
<laughs>
โอ้อะไรครับเนี่ย
โอ้ยแต่ก็ดาดนอกนะ
ใช่ไงฮะ
เออเอาไงดี
ก็ได้บอกเอาที่หลังแล้วเดนลูกนี้ ยังไงดีซาร่าโดนซาด้วยออฟเดนแล้วเดชชิงชิงขึ้นชั้นสามพอดีผู้ชมฮะรอดตัวไป
ไอ้นี่มันรู้ทัน แหมเหลี่ยมเยอะครับทีวันเนี่ยเอาสเปรย์ขึ้นมาครับ
ครับ
เจ ซี แซด ยังไงดี เซเดนเองก็ยังอยู่ด้านบนอย่างนี้สเปรย์ขึ้นมาแต่ขึ้นไปชั้นสามจะไปขยี้ด้านบนก่อนฮะ นะเรียกว่าค่อยๆตีขึ้นมาทีละชั้นทีละชั้นครับ เซเดนเองก็ยังอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่ามันเป็นมุมที่เรียกได้ว่า
ครับ
ยิงก็ดาดไม่ได้นะแต่ก็ดาดตอนนี้ใกล้จะตายแล้วครับก็ดาดเขาบอกว่าเออต้องต้องทำใจแหละนะครับ เอามาครับสเปรย์แบบนี้อ้าวเซเดนล้มครับผม
โอ้โหแล้วดูครับหนุ่มยิงโหดร้ายเหลือเกินเก็บชุดเก็บชุดอย่าไปกลับปะเก็บชุดเลยไอ้เก็บชุด โอ้เก็บไม่พักเหมือนกันตอนนี้
เนี่ยต้องแลกกับชีวิตก็ดาดเหมือนกันครับ
ตัดมาครับนี่ครับมิสไซล์ครับ เราดูครับจะล้อมตีผู้ชมครับมาแล้วแต่ด้านข้างวันที่สิบเจ็ดขับรถผ่านผู้ชมครับ ไอ เอ็นดี
ใช่
ผู้ชมครับ โอ้โหผู้ท้าชิงหน้าใหม่ผู้ชมฮะมาแล้ว
นี่
ถ้าไม่รีบเก็บมิสไซล์ผมบอกเลยนะ
<laughs> โอ้ทัวร์อินเดีย
สองไฟติดผมบอกตรงนี้ผู้ชมฮะ
<laughs> โอ้ยมาทั้งอินเดียทั้งอินโดเลยครับ
เออ
เออโอ้ยแต่เพโซนเหวี่ยงอย่างนี้
ครับผม
shooting range เฉยเลยครับแล้วยูดูแกได้ครับเอ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้ได้เฉยเลย
อู้ไอดีนี้ไอดียังไง อู้แล้วผู้ชมครับไอ้มาสามคนผู้ชมนึกว่าหนังพี่หม่ำ
อืม
มาแล้วยังไงดีในมุมนี้แล้วปาดมามุมก็จะจะเจองูงูฉกงูเลยเข้ามางูเรียบร้อยโยงูอันยองเซโย
อื ม
จบสิบห้าชมครับโอ้โหงูเกาหลีครับบอกเลยว่าสิ้นฤทธิ์ครับ เกือบเหมือนกันครับขึ้นมาโชว์ตัวเยอะไปหน่อยแล้ว เซลครับไปขวาเลยป่ะ บี ทีอาร์
อืม
รออยู่ อู้แล้วตอนนี้ผู้ชมครับมันบอกเลยนะ บี ที อาร์ โดนอินเดียล้อมเรียบร้อยผู้ชมครับบน บี ที เอส เอ็ม ครับ
<laughs>
ขวามี เอ็น ดี ซ้ายมีทางฝั่งตัวเซลครับ
โอ้พัง
สหประชาชาติของจริง <laughs> นะตรงนี้
<laughs>
แน่แน่ยิงโชว์สักหน่อยไม่รู้ว่ากล้องจับเอาตอนครับเป็นคิวของเขาไป
อืม อืม นะแต่ตำแหน่งเพื่อนเขาช่วยยากอะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึงอ้าวแล้ว RRQ แกไปเจอกับวอลดัสครับผมนี่ไงเก็บศพมาติดเลยฮะ
โอ้
โอ้โหแล้วมาพอดีเออ
โหแล้วเจดีแซโดนสเปรย์มานี้เรียบร้อยชมครับจบสิบสามครับโอ้โห
สถานการณ์
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดตอนนี้
สถานการณ์นี้คือต้องยอมครับเพราะว่าเข้า
ถูกต้องมันขับผ่านจริงๆครับด่านมันเยอะตรงนี้ผู้ชม
ใช่ มันต้องยิงมันต้องยิงนะครับ
อืม
อันนี้ไม่แปลกเท่าไหร่นะอ่ะมาดูกันต่อครับตอนนั้น RRQ เองแกก็มาครับ สองคิวนะตอนนี้สองแต้มของพวกเขา นะครับ แล้วเจ็กซี่ครับผม kill feed ขึ้นมาไปยิงด้านแทรนส์ได้ครับสแน็คก็ไปยิงด้านร็อกส์ได้ครับ
เดี๋ยวนี้ครับ แล้วเขาวงต่อตัดมาบล็อกตรงนี้น็อกอยู่ผู้ชมครับ
อืมโอ้แต่
แล้วเครทอสครับไปน็อกแอตแทงกี้จากทางฝั่งของเซลเหมือนกันแล้วทางฝั่งเครทอสครับซ้ำล็อกออกอีกหนึ่งแล้วมีสเปียโดนน็อกจากทางฝั่งของเร็กเหมือนกัน
อืม ครับผม
เออนี่ครับไปน็อกทางฝั่งโนวาได้หนึ่งเหมือนกันแล้ว D2E โดนน็อกจากทางฝั่งตัวสโมกี้ครับแล้วเร็กไปน็อกทางฝั่งของว่าออกอีกหนึ่งแล้วเบียร์ตรงนี้
อืม
อาคิวโดนยิงอยู่ครับตัดให้ดูหน่อยตากล้อง
ดีโดนแล้วโอ้โกยิงสวนฮะ
จีนายยังอยู่
โอ้เออนี่ครับผมเก็บศพไปเรียบร้อยครับเรียกได้ว่าตอนนี้ดูจาก kill feed อย่างเดียวนะ RRQ คือสมรภูมิรอบทิศครับ
อาคิวนี้ครับน่าจะตบโนวาหัวปูดตรงนี้ยั่วไหมตรงนี้
อืม
โอ้โหไม่ให้ดูเลย
อยากอยากดูนะบางทีเราก็อยากดูบ้างนะ
ใช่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 
ขอร้องเถอะ
ดูหน่อยครับ
<laughs> ว่าก็ได้
กราบอันเนี้ยถ้ากล้องตัดมาผมกราบตรงเนี้ยบอกกันนั่นแหละ
<laughs> เฮ้ยคุณอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานก็ตัดมาจริงก็ซวยเลยนะ
ก็ค่อยอยากดูเขายิงกันไง
เออจานเข้าหน้าเลยครับ
อืม
นะน็อกไปสองครับตอนนี้บริเกตอน แล้วซักซี่เหลือคนเดียวครับรีเจ็คสกาเลตเองก็โดนเก็บออกจากเกมไปเรียบร้อยครับ
ครับ
นะแล้วทางด้านเคทอสครับโดนระเบิดจากเฟรนซี่ครับ ไรเซนเองเนี่ยแกก็ต้องคืนตึงตำแหน่ง
โอ้โหแล้วจีนายครับ double kill ใส่ทางฝั่งออเรนล็อกครับพังเหมือนกัน
อืม โอ้
โอ้โหยิงอย่างนี้แล้วบอกเลยว่าจะไม่เห็นสักก้อนแล้วเอิญไปโดนทางฝั่งของตัวแมททอยล็อกได้แล้วเฟนซี่ครับยิงสแน็คซ้ำมาแล้วเคทอสโดนซ้ำจากฝั่งฝั่งซีออกเกมแล้วเรกครับไปซ้ำเอิร์นิ่งออกเกม
เอาเอิญ ครับตอนนี้
จนเหลือหนึ่งคนครับก็ยังไม่เห็นจีนายออกกล้องผู้ชมตากล้องอยู่ไหนมีเบอร์ไหม
ใช่ <laughs> โอ้ย งานหนัก
ขอร้องจับหน่อยขอร้อง
งานหนักของ RRQ เหมือนกันนะตอนนี้คนเดียวครับ
แล้วจีนายงูเนตลูกนี้จากจีนายวีดเป
งูมันเลื่อยเข้ามาปุ้
่
ม
ง นกไปสองครับจีนายฟอร์มดาวเทา
ปกอย่างสวยครับ
แล้วนี่ครับคัดมาจากรัฐทิเบตอีกลูกหนึ่ง
ไอ้ดอกนึงไหมเอ อ
เล็กบอกไม่เป็นไรครับพระรอดพระรอดแต่คนไม่รอดแล้วจีนายแล้วยิงหลังแล้วแตกไอช็อตขอบคุณมาก
ไออันนึง
สวยจีนายบอกไม่ได้เดี๋ยวปั๊มยาครับเนี่ยใจเย็น
เฮ้ย ขอบคุณครับ
ยาขอปั๊มยาก่อน ผมมาเจอไหมไม่เห็นครับผมเห็นแต่รถ โอ้ยแท็กซี่ฟรีนี่รู้เยอะรู้เยอะ แล้วตีได้ลบหนึ่งเดียวเส้นโอ้โห
เอา อุ้ย
งูพิษงูพิษ สวยแล้วโดนจบครับผม
เออโห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าผมส่วนตัวผมถือว่าโอเคละ
อยากจะทุบโต๊ะ
อืม
โต๊ะตีอินไปหน่อย
แต่ แต่แต่เกมนี้มันแบบสนุกจริงนะครับอ่ะมาดูกันต่อครับตอนนี้ครับ
ครับผม
มาเรียบร้อยครับสเลเยอร์โดนนาบริกตอนเก็บไปครับ
ครับผม
บริกตอนตอนนี้เก้า kill นะครับแล้วเหลือกันสองคนด้วยครับในขณะที่มอฟเนี่ยแกเหลือคนเดียวเท่านั้นครับ โอ้โห สนุกสนุกผมชอบมากเลยเกมนี้
อืม สนุกอยู่สองคนตอนนี้ทุกคนโทษทีครับผม
<laughs> อ่ะมาครับ แต่บริกตอนนี้คะแนนน่าจะทะลุไปเยอะแล้วครับเพราะว่าเท่าที่เห็นล่าสุดคือหนึ่งร้อยหกแต้มนะแล้วสเปรย์มาเรียบร้อยครับบริกตอนเรดเอเลียนครับผมกินไก่ไปในเกมสุดท้ายของวันนี้ครับ
อืม ครับ
แต่ก็ตามนั้นแหละ
อืม
คะแนน จะมีผลแค่ในการ เขาเรียกไงใช้คำว่าจับกลุ่มดีกว่านะครับเพราะว่าเราจะมีการจับแบบอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่หกเนี่ยขออภัยอันดับที่ห้า
อืม ครับ
ก็จะเข้ากรุ๊ป A ถึงกรุ๊ป E เรียงกันไปส่วนอันดับที่หกถึงสิบเนี่ยก็จะเป็นไล่ย้อนลงมาจาก E กลับมา A นะครับผมนะแล้วก็สิบเอ็ดถึงยี่สิบก็จะใช้หลักการเดียวกันเลย
ครับผม
นะก็ตามนั้นเลยครับผมยังไม่มีการ ตัด แพ้หรือว่าอะไรทั้งสิ้น
อืม
นะครับยังไม่มีการคัดทีมออกนะ
ครับ
ไอการเริ่มจริงจังเนี่ยจะไปเจอกันวันอังคารกับวันพุธเลยแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ Opening Weekend อย่างที่เราย้ำมาหลายรอบว่าแฟนๆทีมไหนใจแป้วก็ก็มีกันบ้างแหละนะครับผมเข้าใจนะแต่ก็นั่นแหละมันยังไม่มีผลต่อการคัดทีมออกอะไรทั้งนั้นนะครับวันจันทร์ขออภัยครับวันอังคารกับวันพุธเนี่ยเรามาลุ้นกันอีกทีดีกว่า
จะเริ่มแล้ว
ของจริงมาแล้ว
นะครับ อืม
นะครับแล้วมีการสิ่งที่สิ่งที่เราเห็นชัดเจนในวันนี้โดยรวมนะ ผมอยากให้สังเกตว่าเกมมันตึง มากๆเพราะว่า ทุกทีมเนี่ยเขารู้แล้วว่าเฮ้ยไอเนี่ยลงนี่นะไอเนี่ยลงนี่นะ เรางัดกับไอนี่ได้นะเรางัดกับไอนั่นได้นะคือแบบ
อืม
ทีมไหนที่มันลงทับกันอ่ะมันจะงัดกันด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่ามันไม่ได้แบบ เยอะเหมือนวันแรกที่ผ่านมานะ มันเป็นการวัดกันอีกรอบว่าเอ้ย เออเราจะเอาอะเราจะเอาเมืองนี้จริงๆนะครับแต่ก็มีหลายจังหวะเหมือนกันที่เออทางฝั่งของวาดัสก็ยังพอสู้ได้นะผมถือว่าโอเคเลยอย่างน้อยก็จัดการกับทีวันได้สำเร็จสักทีนะครับหลังจากที่วันแรกนี่โดนขยี้กันแบบว่าไม่เหลือเลยเดียวอ่ะมาดูคะแนน
ครับ
ranking กันหน่อยครับในเกมนี้ฮะโอ้บริกตอนครับได้ไปสามสิบคะแนนอีกแล้วครับท่านนะฮะอันดับสอง Morph ทีมฮะ RRQ ไล่ลงมา ไอ เอ็น ดี ฮะ Orange Rock ทีม Secret Euro Gang และ Mega Stars ครับผมนะบริกตอนนี้เก็บแต้มกันไปรัวๆครับไม่รู้ว่าเขาจะทำสถิติได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวรอดูคะแนน มาอย่างเป็นทางการกันอีกสักทีหนึ่งนะครับผมสำหรับการเล่นในรอบ Opening Weekend นั่นเองครับ
ครับ
นี่ฮะ Reject Scarlet นะครับผม Nova God Light Wildust The Murder นะฮะ
อืม
Sales No Chance Team ที วัน แล้วก็ ที เอส เอ็ม Entity นั่นเองครับ นะ ก็อยากจะดูเหมือนกันครับว่าคะแนนรวมจะเป็นยังไงครับรวมไปถึง กลุ่มที่เราจะ ได้ดูกันด้วยว่าทีมไหน จะไปอยู่กลุ่มไหนกันบ้างสำหรับการแข่งขันในช่วงวันอังคารและวันพุธนี้นั่นเองนะฮะแน่นอนว่าอังคารพุธ เรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับการแข่งขัน PUBG Mobile World League Season Zero ครับเราจะเข้าสู่ช่วง League Play กันแล้ว
ของจริงแล้วนะทุกคน
ของจริงแล้วครับอันนี้
<coughs> ขออภัยครับ
มีการนับเงินรางวัลมีการนับคะแนนกันเรียกว่าอย่างจริงจังแล้วนะครับผมสำหรับการแข่งขัน ต่อจากนี้ไป
ครับ
นะแล้วก็ จากการที่เรามี Opening Weekend แค่สองวันเนี่ยเราจะไปเพิ่มรอบชิงชนะเลิศ เป็นสี่วันแทน
อ่ะแล้วนี่คือทีมแซดในเกมที่ผ่านมาผู้ชมครับ
ครับผม นะบริกิตอนเองก็จัด damage ไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด หน่วยเลยเดียว kill ไป สิบ kill ว่าแล้วก็เก้าน็อกเอาท์นั่นเองครับ
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เอาเรื่องพอสมควรครับสำหรับในเกมนี้ครับก็สมควรแล้วแหละเพราะว่าดีกรีแชมป์เขานะ
อืม
World Champion for Split นะครับผมในปีที่ผ่านมาครับบวกกับการเล่นของเขาที่ยังคงเส้นคงวาอยู่ผมมองว่าบิกตอนเองแกก็เล่นในแบบที่แกเป็นอยู่แล้วไง
ครับผม
ไม่ได้ดูอะไรสักเท่าไหร่เราเลยอาจจะดูว่าเอ้ย มันก็อาจจะเฉยๆแหละเพราะว่าเขาเก่งอยู่แล้วจริงๆนะครับแต่ว่าต้องดูว่าทีมอื่นเนี่ยจะไล่ตามเขาได้หรือเปล่านะเพราะว่าการเล่นของบริกตอนเองมันมันจะมีบางเกมอย่างเช่นยกตัวอย่างวิคเคนดี้
ต้องครับ อืม
ของวันนี้มันจะดูแบบแปลกๆสักนิดนึงเพราะว่าเขาเล่นเล่นตรงไอ้ขอบช่องว่าง play zone ไงนะครับอ่ะมาดูสถิติกันอีกอย่างนึงครับผมตัว
ครับผม
damage นั่นเองครับ
อืม
อ่ะ โอเค มากลับมากันต่อครับ เดี๋ยวเรารอดูคะแนนรวมกันหน่อยครับ
<coughs>
แล้วก็อาจจะมีแบบพวกประกาศแบ่งกลุ่มกันเลยนะครับ เพราะว่าคะแนนเรียกว่ามันแป๊บเดียวมันก็ลงมาเสร็จแล้วนะครับ ก็น่าจะแบ่งกลุ่มกันได้เลยอย่างที่เราบอกครับ
ครับ
การแบ่งจะเป็นแบบอันดับหนึ่งถึงอันดับห้าเข้าไป
อืม
A ถึง E เลยเรียงลงมานะครับหกถึงสิบก็จะเป็น
ครับ
E ย้อนมา A อะไรแบบนี้นะครับ คือเดี๋ยวรอดูว่าสรุปคะแนนแล้วมันจะเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะโอเค มาดูคะแนนรวมกันหน่อยครับนะสำหรับวันนี้ฮะบริกตอนครับผมหนึ่งร้อยสามสิบหกแต้มครับ โอ้โห โอ อาร์ ก็ตามมาเหมือนกันครับ ยูดูแก๊ง RRQ ไอ เอ็น ดี Synergy Reject Scarlet U Level Up Morph Team และ Box Gaming ครับ โอ้โห แต่ว่า Morph Team กับ Box Gaming นี่คะแนนเท่ากัน แต่ว่าเขาจะนับเรื่องแต้มคิวขึ้นมานะครับผม แล้วก็พวกสถิติต่างๆ อย่างเช่นพวก Winner Winner Chicken Dinner อะไรประมาณเนี้ยนะครับนะเลยทำให้ Morph Team เนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับที่เก้าแทนครับ แต่ย้ำอีกรอบว่าคะแนนตอนนี้มีผลแค่ในเรื่องการแบ่งกลุ่มเท่านั้นนะครับ
ถูกต้องครับ
นะสำหรับแฟนๆทีมไหนที่แบบว่าใจแป้วไปก็ย้ำอีกรอบว่าใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าหลังจากเนี้ยฝีมือพวกเขาจะเป็นยังไงบ้างครับอ่ะมาดูกันต่อครับ No Chance ทีมอันดับ สิบเอ็ด ครับ Waldus The Murder ครับ จี เอ็กซ์ อาร์ Cell ครับ ทีม Secret ที วัน King of Gamers Club ครับ ที เอส เอ็ม ครับผม Nova God Light Mega Star ครับนะนี่ก็อย่างที่เห็นเลยครับนะแล้วก็ หนึ่งถึงห้า จะเข้าไป A ถึง E หกถึงสิบ จะย้อนขึ้นมา E ถึง A เลยครับนะ
ครับผม
ก็ตามนั้นเลยนะครับ เราไม่รู้ว่าเขาจะมีพวกเออเขาเรียกไง มีการแบ่งกลุ่มโชว์ขึ้นมาเลยหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าอ่ะตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วเนาะสำหรับการสัมภาษณ์
อืม
player ของเรานะครับ ขอเชิญทางด้าน RRQ เลยครับผมสวัสดีครับ ดีไหมเอ่ยสวัสดีครับเฮ้ย
สวัสดีครับ
พี่พี่จัดการเลยพี่พี่จัดการเลย
เห็นหน้าก็ไม่มีอะไรพูดแล้วขำเชิญดีกว่าเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เป็นทางการถ้าผมคุยไง
ไม่พี่พี่จัดการเลย เอาไว้ว่า
อ่ะ
ผมให้พี่ถามเลย
ตลอดสองวันที่ผ่านมาครับความรู้สึกของเบียร์ที่ได้สัมผัสเกมการแข่งขันระดับโลกครั้งแรกตรงนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นน้อยลงพี่
อืม
ปรับตัวได้อยู่
โอ้แต่บอกว่านี้ช็อตของเบียร์เองมีช็อตที่เรียกว่าแจ้งเกิดอยู่เหมือนกัน
อืม อืม
นะครับใน map สองฝั่งของตัววิเคนดิวันนี้
อืม
นะครับขอถามเรียกว่าประเมินความประเมินผลงานตัวเองดีกว่าโดยรวมวันนี้ครับรู้สึกไงบ้างเต็มสิบในสองวันที่ผ่านมาเนี่ยให้ตัวเองเท่าไหร่นะเอาตัวเองก่อน
อืม อืมอืมอืม
เต็มสิบนะฮะ
ตัวผมเองให้หกแล้วกันพี่
อ่าหก
อืม
พลาด
เต็มสิบถือว่าโอเคอยู่
รวมสองวันพลาดไปสองครั้งพี่
อ่านี่ถือว่ายังถือว่าเก็บ
อืม
ประมาณนั้น
ความผิดพลาดตัวเองมานับตรงนี้อยู่นะ
ครับผม
ถือว่าดีนะฮะสุดท้ายนี้ครับผมอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆกองเชียร์ของ
อ่า
RRQ Athena และแฟนๆของทีมชาติไทยบ้างครับเชิญครับ
อืม
ก็ถ้าเป็นแฟนคลับของ RRQ Athena ก็ฝากเชียร์ RRQ Athena และให้กำลังใจ RRQ ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากเชียร์ทีมไทย เค โอ จี กับ Walnut Esport ด้วยนะครับ
อืม
อืม
จะทำให้เต็มที่ครับผมในรอบต่อไป
เฉียบ
ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับเบียร์นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับนะสำหรับการสัมภาษณ์ทางตัวแทนจากทีม
ครับผม
RRQ
ขอบคุณน้องมากนะฮะ
Athena นั่นเองขอบคุณมาก ขอบคุณเบียร์มากครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการแข่งขัน
ครับ
เพราะปกติเวลาคุยกันจะคุยเรื่องอื่นแทนนะฮะ
ในวันนี้ คุยเรื่องอะไรล่ะ
นั่นแหละครับ
<laughs> อ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการแข่งขัน PUBG Mobile World League ในรอบ Opening Weekend นะครับ ก็แน่นอนว่าขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากนะครับ ที่เข้ามารับชมกันตลอดทั้ง สอง วันนี้เลยนะถึงแม้ว่าจะมี ข้อผิดพลาดกันพอสมควรนะก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ แน่นอนว่าเราเก็บไป feedback แล้ว เดี๋ยวค่อยมาปรับปรุงกันใน รอบหน้าแล้วกัน
ครับ
นะครับ เรายังมีการแข่งขัน World League ให้ดูกันอีกยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมเกี่ยวกับ PUBG Mobile Thailand Championship ด้วยนะรอบชิง
อืม
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก นี้แล้วนะครับ ก็เวลาการแข่งขันมันจะไม่ทับกันนะ มันจะมีเหลื่อมๆกันเกมสุดท้ายของพี
ครับ
เอ็ม ที ซี กับเกมแรกของ World League นิดนึงนะครับ ฝากคุณผู้ชมด้วยครับ และแน่นอนว่าเขามีไอเทมแจกเหมือนเดิม
อา
นะจ๊ะสำหรับการแข่งขัน พี เอ็ม ที ซี นั่นเองฮะ แล้วก็แน่นอนว่า
ครับ
สำหรับวันนี้ก็หมดหน้าที่ของพวกเรา สอง คนแล้วนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณ Tencent Games และ PUBG Corp ด้วยครับสำหรับการจัดการแข่งขันระดับโลกแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมอัปดีครับ
ครับเฟอร์ครับ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันใหม่ในวันอังคารในช่วง League Play ครับ สวัสดีครับ